สวัสดีครับ กระผมซินแสหมิงนะครับ หรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาว อิทธิพลของตัวเลข และเรื่องของศาสตร์แห่งลายเซ็นหรือ Signature นั่นเอง ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกแล้ว กับช่วงวาระพิเศษตรงนี้นะครับ ในช่วงที่ดาวอังคารขยับย้ายจากราศีเมษมาสู่ราศีพฤษภ ตั้งแต่ช่วงสงกรานต์นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมได้พยากรณ์ นะครับ ในเรื่องการงานการเงินความรักคู่ครอง สุขภาพการเดินทางในช่วงที่ดาวอังคารย้ายตรงนี้ไปแล้ว แต่ก็มีแฟนๆเพจแฟน YouTube นะครับ ได้ request ขอกันมาอย่างมากมายว่าอยากจะให้ผมพยากรณ์เกี่ยวกับเรื่องของความรักล้วนๆ ในช่วงที่ดาวอังคารมันขยับย้ายจากราศีเมษไปสู่ราศีพฤษภ ดาวศุกร์ทอแสงสว่างไสวเป็นตำแหน่งมหาอุดได้ตำแหน่งมหาอุดอยู่ณราศีมีน เล็งกับดาวพฤหัสที่ตั้งฐานทัพอยู่ณราศีกัน ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับจะ มีความหมายในเรื่องของความรักอย่างไรกับชาวลัคนาราศีมีน นะครับ และผมก็มีผู้ช่วยพิเศษมาช่วยในการพยากรณ์ตรงนี้ด้วยเป็นไพ่ฮวงจุ้ยนะครับ หรือเฟิงสุยการ์ดนะครับ เอ่อมีไม่กี่สำรับในโลกนี้ แล้วก็ผมคิดว่าผมน่าจะเป็นซินแสคนเดียวที่นำเอาไพ่เฟิงสุยการ์ดหรือไพ่ฮวงจุ้ยอันนี้มาช่วยในการพยากรณ์ตรงนี้ด้วย เพื่อให้ได้ detail มีรายละเอียดลึกขึ้น ให้สะใจกับแฟนเพจแฟน YouTube ของผมทุกท่านไงนะครับ เกี่ยวกับดวงความรักของชาวลัคนาราศีมีนนั้นต้องบอกว่าตอนนี้ดาวศุกร์ดาวความรักทับตำแหน่ง ลัคนาราศีของคุณอยู่เลย นั่นหมายความว่าคุณจะมีเรื่องรักๆใคร่ๆเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างแน่นอน และก็ไอ้ดาวเจ้าเรือนของคุณเองมันก็ไปอยู่ในเรือนความรักด้วย มันสองเด้งเลยครับ ฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีนคุณมีโอกาสที่จะเจอเจอกับความรักแน่ๆ ถ้าคุณเป็นคนโสดและคุณอยู่ลัคนาราศีมีน คุณมีโอกาสที่จะมีเรื่องของความรักเข้ามา มันคงไม่ใช่แค่ความรักนะครับ มันน่าจะรวมไปถึงเรื่องของความใคร่ เกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อการคบหากันอย่างลึกซึ้ง ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับ มีเกณฑ์ที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ แล้วก็มันจะเป็นไปในทิศทางที่ เอ่อผมจะต้องใช้คำว่ามันไปได้หลายช่องทาง เพราะว่าอย่างไอ้ดาวศุกร์ตัวเนี้ยมันมันก็ยังหมายความถึงเรื่องของกิเลสกำหนัดด้วย มันจะแปลความหมายไปในเรื่องของเซ็กส์ด้วยก็ได้ นะครับ แล้วก็มันก็ยังแปลความหมายถึง คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณในเรื่องความรัก มันจะมาเกี่ยวข้องกันในเรื่องของการเงินการทองด้วยก็ได้ นะครับ ส่วน ท่านที่มีคู่อยู่แล้ว สำหรับชาวลัคนาราศีมีนช่วงนี้ดวงดาวมันเอื้อ เอื้อให้คุณ เขาเรียกว่าความคิดเลยเถิดอยากจะไปมี เพศสัมพันธ์แม่งกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นเรื่องที่ชาวลัคนาราศีมีนต้องดูให้รอบคอบนิดนึง นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายชาวลัคนาราศีมีนเพราะตามดวงดาวเนี่ยมันมันจะมีสิ่งเหล่านี้เข้ามาเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็แปลกมากนะครับมันแปลกขนาดที่ว่าไอ้คนที่มีครอบครัวแล้วก็ยังดันอุตส่าห์ไปเสือกเจออีกคนนึงเข้ามาซึ่งจะหมายความว่ามันจะไปเจอกับเรื่องของ ของรักซ้อนได้ด้วยคือคุณมีคู่อยู่แล้วแต่ก็ดันมีเสน่ห์ขนาดที่คนอื่นเนี่ยรู้ว่าคุณมีคู่อยู่มันก็ยังดันหาทะลึ่งอยากจะมาคบกับคุณด้วย มันเป็นเรื่องที่แปลกจริงๆสำหรับชาวลัคนาราศีมีนในช่วงระยะเวลา ตรงนี้ ส่วน keyword ของชาวลัคนาราศีมีนนะครับจากไพ่เฟิงสุยการ์ดหรือไพ่ฮวงจุ้ยก็ชัดเจนเหลือเกินนะครับบอกไว้ชัดเจนว่าณตอนนี้นะครับคุณเปรียบเสมือนกับเสือตรงนี้ที่กระโดดขึ้นมาบนกำแพงจ้องที่จะตะครุบเหยื่อ นะครับมันแปลความหมายว่ามันเป็นรู้สึกความโหยหาในเรื่องทางเพศหรือการที่คุณมีความรู้สึกอยากที่จะบริหารเสน่ห์อย่างมาก แต่ไพ่ตัวถัดไปเขาติงว่าให้ดูให้รอบคอบนะครับว่าคุณกำลังเล่นอยู่กับไฟหรือเปล่า เป็นเสือกำลังลุยไฟและเป็นนกกำลังบินขึ้นมาจากกองไฟโอ้โหทำไมไพ่มันชัดเจนอย่างนี้ครับ นะครับบอกว่าให้คุณดูให้ดีนะครับว่าสิ่งเหล่านี้มันนำมาซึ่งความสุขหรือมันจะมีเรื่องของความทุกข์ปัญหาเข้ามาภายหลังเป็นเสือที่กำลังวิ่งฝ่ากองไฟและนกตัวนี้กำลังบินอยู่เหนือกองไฟ ก็ท่านก็คงต้องดูนะครับว่าเออไอความรักที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับท่านตรงนี้เนี่ยมันจะมีความหมายอย่างไรต่อไปในอนาคต คือในดวงเนี่ยมันเอื้อเหลือเกินที่จะให้คุณมีสิ่งเหล่านี้เข้ามาแต่คุณเองก็ต้องใช้ประสบการณ์เก่าๆ ใช้วิจารณญาณของคุณดูให้ดีว่ามันเป็นรักแบบไหน เป็นรักแบบเนื้อหนังมังสาหรือมันรักกันจริงๆรักกันจะเป็นจะตายหรือว่ามันเป็นแค่ เรื่องของเนื้อหนังมังสาเรื่องของเซ็กส์หรือว่าเรื่องชั่วคราว ฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีนที่ไม่ได้ปรารถนาที่จะมีความรักจริงๆอยากจะแค่สนุกสนานช่วงนี้ดาวมันชัดเจนมากๆนะครับถ้าคุณปรารถนาที่ในทางกลับกันถ้าเกิดคุณปรารถนาที่จะมีความรักจริงๆก็อย่างที่ผมบอกว่าขอให้ดูให้รอบคอบว่าคนคนนี้จะไปกับเราได้ในระยะยาวๆไหม และนี่คือคำพยากรณ์ทั้งหมดของชาวลัคนาราศีมีนทุกท่าน กระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองขอลาไปก่อนเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งต่อๆไปวันนี้สวัสดี